อืดหมูอึดอืดโอ้ยอยากกินเอาแถวะดู
Papa mak.
ฮัลโหลสบายดีสมัยเลอะ อ่ามือสกี้เจออริยอน ปันมาเสื่องปันมาปัดปันมาให้เอียร์มื้อนี้จิพามาอ้อยเป็ดอ้อยไก่อ้อยตัวหมู เนาะแล้วก็กวดเฮือนอีกอ้อยลืมกวดเฮือนโปะกลาง เป็นอะไรไปเบิ่งนำกันปะ ทุกคนคือสิฮู้ๆกันอยู่ อันนี้บ้านของค่อยเอง เดี๋ยวกินมากลางโอนแหละ อืมนี่ มึงอยากคาฟามิเฮีย มาอ้อยหมู มามา นี่สิฮอตแล้วให้เบิ่งหมูให้เบิ่งหมู หมูอืดอืดหมูอืดอืดโอ้ยอยากกินเอาแถวะดู เฮ้ยไปเยอะไปเยอะ เดี๋ยวทอกันโอ้ โน ไปเอาติไปเยอะ อืม ดูโอ้ติดหลังมันหมด ได้ประมาณจักเดือนหึ ตอนนั้นอีพอซื้อมายังตัวน้อยๆได้ เขามาเลี้ยงได้ อ่าเท่าใดว่าเออสองเดือนปลาย กลับกัน หลังจากที่เราอ้อยหมูแล้ว เราสิมาอ้อยตัวเป็ด เป็ดหันเราสิเอาแต่หำเราบ่ได้เอาตุ่มผักใส่ป่นแล้ว เอาน้ำทอกใส่ หำแล้วคนๆ เดี๋ยวก็เอาไปอ้อยมัน ปี๊บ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  ปี๊บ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  โอเค ກິນກິນກິນ ອະຮ່ອຍແຕ່ເປີ กิจวัตรประจำวัน ตื่นเช้ามาก็ต้องได้ อ่า อ้อยหมู อ้อยไก่ แล้วก็อ้อยเป็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาอ้อยหมูแล้ว อ้อยเป็ดแล้ว ยังเหลือแต่ไก่ เดี๋ยวสิไปปล่อยไก่ก่อน ไป ข้าวสาร ปล่อยไก่ เอียนต่อเอียนมน อีกอีกมน ปีกปีกมน เขาเล็ดดีอา แล้วอย่างนี้คนเลือดเนี่ย ชีวิตฉันไม่มีพื้นที่